กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีวัดป่าแห่งหนึ่งอยู่ติดกับริมน้ำ ซึ่งหนองน้ำนี้น้อยคนนักที่จะเดินเข้าไป เพราะได้ยินข่าวหนาหูมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายว่า มีจระเข้ขนาดใหญ่ตนหนึ่งอาศัยอยู่ที่นี่ ผู้คนที่ได้พบเห็นมัน ต่างก็เล่ากันไปต่างๆนานาว่า เป็นจระเข้อายุมากกว่าร้อยปี ตัวใหญ่ขนาดสิบคนโอบ สามารถกินช้างได้ทั้งตัว ชาวบ้านที่ได้ยินต่างก็กลัว ไม่มีผู้ใดกล้าเหยียบเข้าไปที่หนองน้ำนั่น โดยเฉพาะวันพระใหญ่ มันก็จะมาปรากฏตัวให้เห็นอยู่เสมอๆ คงมีแต่เจ้าอาวาสที่วัดป่าแห่งนี้ ชื่อหลวงตาทอง ที่นอกจากไม่กลัวเจ้าจระเข้ ยังเอ็นดูรักมันเป็นพิเศษ อีกทั้งยังนำอาหารที่เหลือจากการบิณฑบาตไปวางไว้ใกล้บริเวณหนองน้ำเพื่อให้เจ้าจระเข้กิน ชาวบ้านหลายคนแปลกใจและได้ถามหลวงตาไปว่า หลวงตาขอรับไม่กลัวว่าเจ้าจระเข้จะกินหรือ หลวงตายิ้มและบอกไปว่า เราเมตตาเขาไม่ว่าเป็นคนหรือสัตว์ต่างก็รับรู้ได้ ชาวบ้านที่ได้ยินดังนั้น บ้างก็คิดว่าหลวงตาทองเก่งกล้าวิชากำมัง ถึงได้ไม่รู้สึกสะทกสะท้าน บ้างก็บอกว่าท่านนั่งสมาธิดี กระแสจิตที่บริสุทธิ์ทำให้สัตว์รับรู้และไม่ทำอันตราย ด้วยเหตุนี้หลวงตาทองจึงเป็นที่เคารพยำเกรงของคนในหมู่บ้าน ไม่ว่าชาวบ้านมีเรื่องเดือดร้อนอันใด ก็มักจะไปหาท่านเพื่อขอพร มีอยู่วันหนึ่ง ไอ้ชัยคนในหมู่บ้านละแวกนั้น ได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงตา จึงคิดอยากได้ของดีของวิเศษ และได้ชวนเพื่อนไปหาท่านที่วัด หลวงตาทองก็ได้บอกไปว่า ของวิเศษข้าไม่มีหรอก มีแต่ธรรมะวิเศษที่ข้าจะมอบให้พวกเอง ขยันอดทนซื่อสัตย์ซื่อตรงจำไว้ นี่แหละคือคาถาของข้า เองเอาไปใช้ ไอ้ชัยด้วยที่ให้ความเคารพท่านจึงนอบน้อมทำตาม หลังจากนั้นไอ้ชัยกับเพื่อนก็ได้เดินทางกลับ เมื่อผ่านเข้ามาบริเวณหนองน้ำก็หยุดมองดูว่ามีจระเข้ยักษ์ที่ชาวบ้านเล่าลือจริงหรือไม่ ตอนแรกก็มองดูไกลๆ แต่เพื่อนไอ้ชัยก็บอกไปว่า เอ็งมองดูไกลขนาดนี้ ข้าว่าต่อให้เอ็งตาดี อย่างไรก็มองไม่เห็น ไหนๆเอ็งก็ได้คาถาดีแล้ว จะต้องกลัวอันใด พอทั้งสองเข้าใกล้ริมหนอง ก็ได้ยินเสียงน้ำกระทบกัน พวกเขาตกใจวิ่งหนีคนละทิศคนละทาง เพื่อนไอ้ชัยนั้นด้วยความตกใจมาก จึงวิ่งไม่ดูทาง เหยียบก้อนหินลื่นตกหนองน้ำ ขณะที่ไอ้ชัยวิ่งได้สักพักก็เริ่มเหนื่อยจึงได้สติ มองซ้ายมองขวาไม่เห็นเพื่อนจึงรีบตามหา แต่หาอย่างไรก็หาไม่พบ จึงได้เข้าไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแถวนั้น ชาวบ้านก็ได้ช่วยกันออกตามหาหามรุ่งหามค่ำ จนถึงตอนเช้าพวกเขาก็ได้พบร่างไร้วิญญาณของเพื่อนไอ้ชัยติดริมหนอง ชาวบ้านยิ่งได้ฟังเหตุการณ์ที่ไอ้ชัยเล่า ต่างก็คิดไปว่าเป็นฝีมือจระเข้ ด้วยความหวาดผวาจึงได้เข้าไปปรึกษาหลวงตาทอง ชาวบ้านคนหนึ่งก็พูดโวยวายขึ้นว่า จระเข้ตัวนี้เริ่มออกอาละวาดกินคนแล้วขอรับ ไหนหลวงตาบอกว่ามันไม่ดุร้าย เห็นทีว่าจะต้องจัดการซะแล้ว หลวงตาทองบอกให้ทุกคนใจเย็น เมื่อได้ฟังเหตุการณ์และออกไปสำรวจดูด้วยตนเองก็บอกไปว่า ที่ว่าไอ้เข้เป็นคนทำร้าย ทำไมร่างของเพื่อนไอ้ชัยไม่มีบาดแผล ดูจากรอยเท้าแล้ว คงจะลื่นจากตรงนั้นแล้วตกลงในหนองน้ำเป็นแน่ จากนั้นไอ้ชัยก็บอกหลวงตาและชาวบ้านไปว่า จึงด้วยขอรับมันว่ายน้ำไม่เป็น ชาวบ้านคนหนึ่งก็ได้แย้งขึ้นว่า ไหนเอ็งบอกว่าเห็นจระเข้ เปล่าจ้ะ ฉันไม่ได้เห็น ฉันได้ยินแค่เสียงกระทบน้ำ จึงคิดไปว่าเป็นจระเข้น่ะ ชาวบ้านเมื่อได้รู้ว่าไม่ใช่ฝีมือของจระเข้ ต่างพากันโล่งใจ จากนั้นหลวงตาก็ได้เทศสอนไปว่า เจ้าจระเข้ตนนี้กินเจ มันไม่กินสัตว์เป็นอาหาร ว่าแล้วหลวงตาก็ได้พิสูจน์ให้พวกชาวบ้านเห็น ท่านเรียกเจ้าจระเข้ยักษ์ออกมา จากนั้นก็เอากล้วยให้มันกิน ชาวบ้านที่ได้เห็นต่างประหลาดใจในพฤติกรรมของสัตว์ตัวนี้ยิ่งนัก หลวงตาก็ได้พูดต่อไปว่า จระเข้ตัวนี้ไม่ทำร้ายคนหรือสัตว์ แต่ในหนองน้ำนี้ยังมีจระเข้อีกตัวที่ดุร้าย ฉะนั้นให้ระวังอย่าเดินลงไปเด็ดขาด อีกอย่างจงระวังคำพูด ไม่ตัดสินผู้ใดตามที่ได้ยินหรือได้ฟังมา เพราะจะได้ไม่เกิดเวรกรรมต่อกัน พูดจบ ชาวบ้านก็สาธุกา และแยกย้ายกันกลับบ้าน ชาวบ้านส่วนหนึ่งต่างคิดไปว่า หลวงตาทองนั้นเก่งกาจมีวิชา สามารถทำให้สัตว์ดุร้ายเชื่องได้ เสียงเล่าลือก็ได้พูดปากต่อปาก และเรื่องนี้ก็รู้ไปถึงหูท่านเจ้าเมือง พระองค์จึงอยากมาเจอพระรูปนี้สักครั้ง ท่านเจ้าเมืองนามว่าชัยสุนทร มีพระธิดาอยู่สองพระองค์ องค์แรกชื่อบัวเงิน เกิดจากพระมเหสีเอก ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว รูปร่างงดงามผิวขาวราวกับกลีบเมฆ แต่ใบหน้ามีรอยปานดำใหญ่ และองค์ที่สองชื่อบัวทอง เป็นธิดาของพระมเหสีรอง รูปร่างแม้ตัวเล็ก แต่ใบหน้านั้นงดงามราวกับนางฟ้า เป็นที่หมายปองขององค์ชายหลายเมือง แต่พระบิดาคือเจ้าชัยสุนทรนั้นยังไม่ยินยอมมอบให้ผู้ใด เพราะด้วยนิสัยของพระธิดานั้นเป็นคนเอาแต่ใจ ถูกเลี้ยงให้เสียนิสัย ชอบกลั่นแกล้งทุบตีข้าราชบริพาร ด้วยเหตุนี้แม้หน้าตาของพระนางเป็นที่หมายปองต้องตาต้องใจของชายหนุ่ม พระบิดาก็กลัวว่าถ้าแต่งงานไปแล้วจะเกิดเหตุร้ายกับพระธิดาเอง หรือแม้กระทั่งเหตุร้ายกับเมืองของตน ที่เป็นเช่นนี้เพราะพระธิดาบัวทองนั้นเคยมีคู่มั่นคู่หมายเป็นเจ้าชายต่างเมือง แต่ด้วยนิสัยที่ขี้อิจฉาและเอาแต่ใจ จนถึงขั้นทำร้ายพระคณิษฐาคือน้องสาวของเจ้าชายเพราะหลงเข้าใจผิดคิดไปว่าจะไม่แย่งคู่หมายของตนทำให้พระคณิษฐาเกือบสิ้นพระชนด้วยเหตุที่ว่านี้ทำให้แคว้นนั้นไม่พอใจและมองหน้ากันไม่ติดจนมาถึงปัจจุบันแต่ถึงกระนั้นด้วยความงามของพระธิดาบัวทองยังดึงดูดชายหนุ่มหลายคนที่หลงมัวเมาในรูปจนอยู่ไม่ติดต่างอยากได้ครอบครองอยู่ดีเจ้าชัยสุนทรเห็นว่าหลวงตาทองนั้นมีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพรักของคนในบ้านเมืองจึงอยากไปกราบปรึกษาจากนั้นก็ได้มีรับสั่งให้นำตัวพระธิดาสองพระองค์ตามไปวัดป่าด้วยบัวเงินนั้นเป็นคนว่าง่ายไม่ขัดคำสั่งและอยากไปเจอหลวงตาที่โด่งดังขึ้นชื่อส่วนบัวทองนั้นพอได้ยินว่าจะไปวัดก็รู้สึกหงุดหงิดใจหมดสนุกอีกทั้งเดินทางก็ลำบากจึงได้แกล้งป่วยพระมเหสีรองเป็นห่วงลูกสาวมากจึงได้ไปขอร้องกับพระสวามีพระเจ้าชัยสุนทรได้แต่จนใจไม่รู้ว่าจะอบรมบุตรสาวคนนี้อย่างไรดีเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้นำขบวนออกเดินทางซึ่งบัวเงินก็ได้ติดตามไปด้วยระหว่างทางก็ได้ออกเยี่ยมราษฎรบัวเงินเองแม้ใบหน้าของนางจะไม่งดงามแต่จิตใจเต็มไปด้วยความเมตตาตอนอยู่ในวังก็ได้ร่ำเรียนวิชาสมุนไพรเมื่อได้ออกมาเยี่ยมราษฎรก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านก็ยินดีปีติใจไม่น้อยด้วยความงามในจิตใจของพระนางชาวบ้านต่างสรรเสริญในคุณความดีผ่านไปได้หลายวันก็ได้มาถึงวัดป่าแห่งนี้ชาวบ้านที่นั่นก็ได้บอกให้ทหารไปกราบทูลท่านเจ้าเมืองว่าให้ระวังตัวเพราะหนองน้ำใกล้วัดมีจระเข้ดุร้ายอย่าลงไปเล่นน้ำเด็ดขาดเมื่อไปถึงวัดป่าท่านเจ้าเมืองก็เข้าไปกราบไหว้พระพูดคุยปรึกษาหารือกับหลวงตาหลวงตาทองท่านเมตตามากบอกให้ปกครองโดยธรรมนอกจากนี้ยังสอนให้พระธิดาบัวเงินฝึกสมาธิเพื่อให้จิตใจผ่องใสพระนางบัวเงินก็ได้ทำตามตั้งใจบวชฝึกสมาธิอยู่ในป่ากับนางกำนันบางส่วนด้วยที่พระธิดาบัวเงินนั้นรู้สึกไม่สงบเพราะนางกำนันทำไปเพราะคำสั่งวันๆเอาแต่คุยเล่นกันพระนางจึงอยากหาที่สงบห่างไกลผู้คนเพื่อฝึกสมาธิกลางดึกคืนนั้นพระนางบัวเงินก็แอบมานั่งใกล้หนองน้ำอากาศน่าจะเย็นสบายและเงียบสงบอีกอย่างที่แห่งนี้ผู้คนไม่ค่อยกล้าเข้ามาเพราะกลัวจระเข้แต่พระธิดาสังเกตว่าหลวงตาก็มาคนเดียวและไม่เกิดเหตุร้ายนางจึงคิดไปเองว่าที่แห่งนี้คงไม่อันตรายมากนางบำเพ็ญเพียรจนถึงกลางดึกและตรงกับวันพระใหญ่ที่จระเข้ยักษ์ปรากฏกายออกมา กลางดึกคืนนั้นเจ้าจระเข้ยักษ์ก็ได้ปรากฏกายออกมา ซึ่งในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเจ้าจระเข้จะกลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม ออกมาฟังธรรมจากหลวงตา ที่เป็นเช่นนี้ก็สืบเนื่องมาจากอดีต ที่จระเข้ยักษ์เคยเป็นอดีตมนุษย์ เป็นกษัตริย์องค์หนึ่งที่ชอบล่าสัตว์ โดยเฉพาะจระเข้ พระองค์ฆ่าพญาจระเข้ทำให้รุกขาเทวดาไม่พอใจ และสาปให้พระองค์เป็นจระเข้ตั้งแต่นั้นมา และจะกลายร่างเป็นคนปกติ เฉพาะวันพระใหญ่ ซึ่งหลวงตาทองก็ได้รับรู้เรื่องราวนี้แล้ว ด้วยเหตุที่ครอบครัวหลวงตานั้นเคยเป็นข้ารับใช้คนสนิทของพระราชา เรื่องที่พระโอรสกลายร่างเป็นจระเข้จึงถูกปิดไว้เป็นความลับ และข้ารับใช้คนสนิทจากรุ่นสู่รุ่น ต้องดูแลจระเข้ให้ดี สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือหลวงตาทองนั่นเอง เมื่อท้าววิเชียรถูกสาปให้เป็นจระเข้กลายร่างมาเป็นคน ขณะที่จะเดินมาหาหลวงตาทองนั้น ก็ได้เห็นพระธิดานั่งบำเพ็ญเพียรใกล้ริมหนองน้ำ ขณะเดียวกันก็ได้เห็นชายกลุ่มหนึ่งผ่านมาแถวนั้นพอดี และจับพระธิดาบัวเงินเอาไว้ ท้าววิเชียรก็ได้เข้าไปช่วยเหลือ แม้พวกโจรจะมีมากกว่า แต่สามารถต่อกรกับท้าววิเชียรได้ไหม เมื่อจับตัวพวกนั้นได้แล้ว ทำให้รู้ว่าแท้จริงพวกโจรก็คือทหารข้าศึกต่างเมือง ที่ต้องการจับตัวพระธิดามาเป็นตัวประกัน พระธิดาบัวเงินได้กล่าวขอบใจท้าววิเชียร ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งสองก็รู้จักและเป็นเพื่อนกัน เมื่อพระธิดาสอบถามไปว่าเป็นผู้ใดมาจากไหน ท้าววิเชียรกลัวว่าพระธิดาจะตกใจที่ตนเองเป็นจระเข้ จึงไม่ได้กล่าวอะไรออกไป บอกกล่าวก่อนลาแค่ว่า ถ้ามีวาสนาคงได้พบกันอีก จากนั้นชายหนุ่มก็เดินหายไปในความมืดมิด ส่วนพระธิดาบัวเงินนั้นยังเฝ้าคอยชายหนุ่มเพื่อที่จะตอบแทนให้รางวัล แต่ทว่าสอบถามผู้ใด บอกรูปลักษณะก็ไม่มีใครเคยพบเห็น มีแต่หลวงตาทองที่ดูเหมือนจะรู้ แต่ไม่ได้เอ่ยวาจาอันใดออกมา ด้วยความสงสัย พระธิดาก็ได้แอบตามหลวงตาไป และสังเกตว่าในทุกวันตอนเย็น หลวงตาทองจะเอาอาหารมาวางไว้ใกล้โขดหินริมหนองน้ำใหญ่ จากนั้นก็ได้เคาะกะลามะพร้าว ไม่นานเจ้าจระเข้ใหญ่ก็คลานออกมา กินอาหารและผลไม้ พระธิดามองดูจระเข้ก็ได้เห็นร่างจริงของท้าววิเชียร ที่เป็นเช่นนี้ เพราะพวกเขาทั้งสองเป็นเนื้อคู่กัน พระธิดาบัวเงินรู้ถึงความลับเจ้าจระเข้ยักษ์แล้ว ในใจก็นึกสงสารและคิดอยากจะช่วยเหลือ จึงได้เข้าไปพูดคุยเรื่องราวที่เห็นให้กับหลวงตาฟัง หลวงตาทองจึงได้สารภาพความจริง และได้ขอร้องพระธิดาไม่ให้พูดเรื่องนี้กับผู้ใด พระธิดาก็รับปากและคิดหาวิธีช่วยเหลือ แต่หนทางก็ยังไร้วี่แวว หลวงตาทองก็ได้บอกไปว่า คนเรานั้นมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ไม่สามารถหนีกรรมที่ตนก่อไว้ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว พระธิดาบัวเงินรับฟัง แต่ใจก็ยังไม่คลายความกังวล อีกทั้งก็รู้ตัวว่าตนเองอาจจะอยู่วัดป่าแห่งนี้ได้ไม่นาน เพราะต้องกลับไปที่วัง จากนั้นก็ได้บอกลาเจ้าจระเข้ยักษ์ และสัญญาว่าจะหาทางแก้คำสาปให้ได้ เจ้าจระเข้เห็นถึงความจริงใจก็ได้มอบแหวนประจำตัวให้ และบอกไปว่า ถ้าหากมีเหตุเพศภัยเกิดขึ้น ให้อธิษฐานกับแหวน แล้วตนจะมาช่วย เช้าวันต่อมาพระธิดากับพระราชาก็ได้เสด็จกลับวัง ระหว่างทางก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน ทหารข้าศึกดักทำร้าย เกิดการต่อสู้ชุลมุนวุ่นวาย เหล่าทหารรวมตัวกันปกป้องพระราชา ทำให้พระธิดาถูกชิงตัวไปเป็นตัวประกัน พระบิดาด้วยความที่เป็นห่วงลูกสาว จึงได้สั่งให้ทหารหลวงช่วยกันตามหา พระธิดาบัวเงินแม้ถูกจับ แต่ก็ไม่กังวลพระทัย เมื่อไปถึงกลางป่าก็บอกพวกนั้นว่าพระนางหิวน้ำ ข้าศึกคิดว่าพระนางเป็นผู้หญิงตัวเล็ก จึงไม่ระแวดระวัง หลังจากที่ถูกแก้มัด พระนางก็ได้อธิษฐานขอพรกับแหวนในมือ ไม่นานวิเชียรจระเข้ก็ได้มาช่วยเหลือพระนาง พวกข้าศึกที่ได้เห็นต่างก็กลัว เพราะไม่เคยเห็นจระเข้ขนาดใหญ่ ต่างพากันวิ่งหนีแตกกระเจิง และเจ้าจระเข้ยักษ์ก็ให้พระนางขี่หลัง ก่อนที่จะไปส่งพระนางนั้น ก็ได้พาไปเที่ยวเมืองบาดาล จากนั้นก็ให้พระนางลงไปแช่ในบ่อน้ำวิเศษ ทำให้รอยดำของพระนางหายไป กลายเป็นหญิงงดงาม ขณะที่ทั้งสองอยู่ด้วยกันก็เกิดรักใคร่ แต่ด้วยที่เจ้าวิเชียรรู้ว่าตนนั้นไม่คู่ควร เพราะเป็นจระเข้ แต่พระธิดาบัวเงินก็ไม่รังเกียจ ด้วยที่ทั้งสองมีความรักบริสุทธิ์ใจ ทำให้ท้าววิเชียรหายจากคำสาป หลังจากนั้นก็ได้ไปสู่ขอพระธิดาบัวเงินกับท่านเจ้าเมือง พระราชายินดีมอบพระธิดาและให้ครองราชย์ต่อจากพระองค์ ส่วนพระธิดาบัวทองนั้น คิดว่าพี่สาวได้พระสวามีดี พอลงไปที่หนองน้ำนั่น ตนจึงขอพระบิดาไปวัดป่า แต่เมื่อถึงแล้วก็ไม่สนใจธรรมะ เอาแต่กินและนอน และแอบลงไปในหนองน้ำ ในที่สุดก็โดนเจ้าจระเข้ดุร้ายจับกินเป็นอาหาร ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็สลดใจ ส่วนพระธิดาบัวเงินนั้นก็ครองคู่กับท้าววิเชียรอย่างมีความสุข